สบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งลาวหรือว่าฝั่งไทยเนาะคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของช่องใหม่เนาะพี่น้องก็ช่องคือช่องเก่าของเฮานี่มันเข้าบ่ได้พี่น้องเอ้ยจักสิเฮ็ดแนวใดเนาะมันเข้าบ่ได้แล้วเฮาก็มีแต่เฮาตั้งช่องใหม่พี่น้องเอ้ยอันนี้คือช่องใหม่เนาะก็ช่องเก่าคือช่องสาวหม่อมน้อยสาวผู้ไทยช่องใหม่นี่คือสาวดาวบ้านนาเนาะตั้งใหม่พี่น้องเอ้ยเป็นแนวเลยกะขอเป็นกำลังใจให้สาวหม่อมแหน่เด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้แหน่ฝากติดตามให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อเนาะสาวหม่อมก็สิได้เริ่มใหม่เนาะเริ่มศูนย์อีกพี่น้องเอ้ยก็สาวหม่อมก็สิได้เริ่มใหม่อีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะจากที่เฮาอ่ากำลังผ่านผู้ติดตามเนาะช่องเก่านะกำลังผ่านผู้ติดตามแต่ว่ายังแต่ชั่วโมงพี่น้องเอ้ยแต่ว่าใกล้สิผ่านนี่แหละชั่วโมงกะบังเอิญเพราะว่าแบบเฮาอ่าคือไปล้างเครื่องก่อนเนาะแต่ตอนที่ล้างเครื่องนี่ก็ผิดที่เฮาเองเนาะเฮาว่าบ่ได้ปรึกษาไผแล้วเฮาก็คิดว่ามันสิเข้าได้หั้นแหละก็เลยไปล้างไปล้างเครื่องเพราะว่าโทรศัพท์มาความจำเต็มพี่น้องเอ้ยแล้วก็เฮาก็เอาไปล้างเนาะไปล้างมาแล้วก็เข้าบ่ได้เลยจนอันนี้ก็ได้ประมาณเก้ามื้อสิบมื้อแหละที่ว่าบ่ได้เฮ็ดคลิปเนาะเพราะว่าเฮาก็ใช้เวลาแบบไปหาทางร้านให้เพิ่นเฮ็ดให้เฮาก็คิดว่าสิกู้ว่าช่องเก่าเฮามาได้คือเก่าเนาะสุดท้ายก็คือกู้บ่ได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเบอร์ของเฮานะอ่าทางศูนย์เพิ่นตัดไปแล้วเนาะเพราะว่าเฮาบ่ได้ไปลงทะเบียนแล้วเฮาก็บ่ได้เติมเงินใส่เนาะเฮาก็ลืมว่าเฮาผิดเองเนาะเฮาหาลืมแบบลืมว่าเอาเบอร์นั้นนะมาตั้งช่อง YouTube แล้วบัดนี้เฮาแหละบ่ได้ใช้นะเบอร์นั้นนะและทางศูนย์เพิ่นก็ตัดเนาะพี่น้องแล้วบัดนี้พอเฮาสิเข้าช่องอีกเพิ่นมันเข้าบ่ได้แล้วเพราะว่ามันต้องให้ใช้รหัสอะนะบัดนี้เฮาก็แบบมันไม่ได้เบอร์ที่จะส่งข้อความเข้าหาหั้นนะก็เลยมันก็เลยแบบเข้าบ่ได้ช่องค่ะมีแต่เฮาเฮ็ดใหม่พี่น้องเอ้ยเริ่มใหม่อีกเนาะก็เสียดายเนาะเสียดายช่องเก่าพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮาก็ช่องเก่าเฮาก็มีผู้ติดตามแล้วเนาะเฮาก็เสียดายแต่ก็เสียแล้วเนาะเพราะว่ามันเป็นไปแล้วพี่น้องเอ้ยมีแต่บัดนี้ก็เฮาก็สิเริ่มใหม่เนาะ เป็นแนวใดก็เป็นกำลังใจให้สาวหม่อมแหน่เด้อพี่น้องเด้อ สิลองสู้เบิ่งอีกอีกครั้งหนึ่งเนาะ ว่าอั่นสิได้หรือบ่หั้นแหละ คือช่องใหม่นี้ก็สิได้ถ่ายแบบคือเก่าหั้นแหละพี่น้อง ถ่ายอ่าทั่วไปเนาะ เราก็บ่ได้เจาะจงว่าสิเฮ็ดอ่าคลิปแบบนั้นแบบนี้นะ มีแต่เฮ็ดทั่วไป สิเฮ็ดคือเก่าแต่บ่รู้ว่าสิมีผู้ติดตามคือเก่าหรือบ่เนาะ แต่ว่าช่องเก่านี่ถามว่ามีผู้ติดตามหลายบ่มีเนาะ มีผู้ติดตามหลายสำหรับเราแล้ว แต่ว่าคนอื่นน่ะเราก็บ่รู้ แต่ว่าสำหรับเรานะถือว่าหลายแล้วส่ำนั้นเนาะพันปลายนะ เพราะว่าเราลงทุนเฮ็ดมากะ ใช้เวลามาเป็นปีเนาะ กว่าจะได้ผู้ติดตามหนึ่งพันปลายกะ ก็อีกอย่างก็ช่วงนั้นเราก็เฮ็ดงานโรงงานแหน่ ก็เลยแบบไม่ค่อยได้เวลาแบบตัดคลิปเฮ็ดคลิปเนาะ แล้วก็ผู้ติดตามเราก็ไม่ค่อยขึ้นปานใด เพราะว่าเราไม่ค่อยได้ลงคลิปเด้ อาศัยแต่วันอาทิตย์ แต่ตอนนี้ค่ะคือออกโรงงานแล้ว แล้วก็สิมาอ่าลองเฮ็ดคลิปช่อง YouTube เบิ่งเนาะ ลองเฮ็ดคลิปเบิ่งสิลงคุมื้อหั้นแหละพี่น้องเอ้ย แต่ไม่รู้ว่าเราก็ยังไม่รู้อนาคตเนาะว่าสิได้หรือบ่แต่จั่งใดก็เป็นกำลังอกกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อเนาะเป็นกำลังใจฝากกดไลก์กดติดตามให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อสาวหม่อมก็สิมาตั้งใหม่เนาะเฮ็ดใหม่พี่น้อง คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรก คลิปแรกของช่องนี้แหละพี่น้องก็เป็นจั่งใดก็ฝากกดไลก์กดติดตามเนาะ เป็นจั่งใดก็ฝากกดไลก์กดติดตามให้แหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็สิได้เป็นช่องสาวละอ่าสาวดาวบ้านนาเนาะ คลิปนี้ก็สิได้ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะ เป็นนั้นเลยก็ฝากกดไลก์กดติดตามให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ขอกล่าวคำว่าสบายดี บ๊ายบาย